ท่านผู้ฟังครับคลิปวิดีโอที่เรากำลังนำเสนออยู่นะครับเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นบ่อยนักและถือเป็นการซ้อมใหญ่ของรัสเซียที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนท่านผู้ฟังครับการซ้อมใหญ่ของรัสเซียก่อนหน้านี้ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง รัสเซียซ้อมใหญ่ที่เบลารุสนี่แหละครับหลังจากซ้อมใหญ่เสร็จรัสเซียก็เคลื่อนขบวนเข้าไปหวังจะยึดยูเครนและเหตุการณ์ครั้งนี้ปี สองพันยี่สิบห้า นี่แหละครับรัสเซียกลับมาซ้อมใหญ่ที่เบลารุสอีกครั้งการมาซ้อมใหญ่ครั้งนี้เกิดขึ้นภายหลังที่มีโดรน ยี่สิบสี่ ลำบินเข้าไปล่วงน่านฟ้าของโปแลนด์และทำให้ เอฟ สามสิบห้า Lightning นี่แหละครับต้องขึ้นบินสกัดกั้นสามารถทำให้โดรนตกลงมาได้ถึง ห้า ลำนะครับดูเหมือนว่า เอฟ สามสิบห้า ทำให้มันร่วง สอง ลำนะครับด้วยการใช้ เอ เอ็ม เก้า Sidewinder สอยในการร่วงถือว่าเป็นการลงทุนที่เกินคุ้มเพราะว่าราคาต่างกัน สองร้อยแปดสิบ เท่าสถานการณ์ที่การซ้อมรบที่เบลารุสอีกครั้งหนึ่งของรัสเซียการมาครั้งนี้มาพร้อมกับการขึ้นบินของตู หนึ่งหกศูนย์ สอง ลำและตู สองสอง เอ็ม สาม อีก สี่ ลำบินขึ้นจากสนามบินโอเลนยาคลิปวิดีโอที่เรานำเสนอให้เห็นนี่แหละครับแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของรัสเซียอีกครั้งหนึ่งในการที่ใช้อากาศยานเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ในการซ้อมรบซึ่งเกิดขึ้นไม่บ่อยการซ้อมรบที่เกิดขึ้นจากเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ที่อาจจะมาพร้อมขีปนาวุธล่อนนี่แหละครับซึ่งมันอาจสามารถไปโจมตีชาติยุโรปได้ทุกเมื่อสถานการณ์การซ้อมรบของรัสเซียที่เบลารุสในครั้งนี้จึงทำให้ชาตินาโต้ตะวันตกนี่นะครับต้องเกิดประกาศเขตห้ามบินไล่ตั้งแต่ลัตเวียลิทัวเนียเอสโตเนียเนี่ยนะครับจนมาถึงชายแดนยูเครนเรียกได้ว่าป้องกันเขตห้ามบินไม่ให้มีการเคลื่อนไหวทางทหารในพื้นที่แถบนี้เพื่อป้องกันรัสเซียบุกยึดชาตินาโต้ซึ่งดูเหมือนว่าชาตินาโต้ก็หวั่นๆเหมือนกัน